ปราจีนบุรี เป็นทุเรียนเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์กบชายน้ำในต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีลูกพิเศษอยู่ลูกเรียกว่านางพญา
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญปีนี้เราไม่ได้จอง ก็เลยได้แค่กบชายน้ำยังไม่ได้นางพญา
อันนี้ก็ดูดีแล้วนะคะกลิ่นกับ
อันนี้เห็นว่าเขาขายหมื่นกว่า 20,000นะลูกเนี้ย
สีสวยมาก
นี่
โอ้ย
พอออกจากประเทศไทยมานานก็เลยไม่รู้ว่าทุเรียนมันพัฒนาไปไกลขนาดนี้
โอ้น่าทานมาก
สุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรา ทั้งลูกมีแค่นี้เป็นของฝาก
แต่อย่างน้อยทุเรียนของไทยนี่สร้างชื่อเสียงแล้วก็
ใช่อันนี้เป็น
ราคาสูงมากมีคุณค่า
จริงๆแล้วก็เป็น เรื่องของ branding เรื่องของ value added ที่ทำให้ราคามันแพงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราขายเป็นวัตถุดิบทั่วไปธรรมดาไม่มีการปรับปรุงพันธุ์ไม่มีอะไรมันก็ราคาไม่แพง
ระหว่างรออยากจะโฉบมากเลยกลิ่นหอม
เอาเลยทอดเลย
เอาเลยนะคะ
เอาเลย เอาเลย จะลองดูสิ
อร่อยค่ะ เนื้อดี